ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
หลังจากได้ยินคำพูดของท่านยายหลิงหลิงเฉินเซี่ยงก็ตระหนักได้ทันทีว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ เนื่องจากดวงแก้วดวงชะตาหรือเศษส่วนจิตวิญญาณของท่านยายหลิงหลงทั้งสิบสองดวงล้วนตกอยู่ในครอบครองของหกตระกูลเผ่าพันธุ์ดวงชะตาหากว่ามันปรากฏขึ้นที่นี่ก็สมควรมีสมาชิกระดับสูงของหกตระกูลเผ่าพันธุ์ดวงชะตาปรากฏตัวในอาณาเขตชั้นเซียน แม้ท่านยายหลิงหลงจะสามารถสื่อสัมผัสได้ว่ากำลังมีดวงแก้วดวงชะตาปรากฏขึ้นใกล้ๆแต่นางก็ไม่อาจระบุได้ว่าปัจจุบันมันอยู่ใกล้เคียงกับแท่นบูชาบัวทิพย์มากน้อยเพียงใด จริงสิก่อนหน้านี้พี่สาวสื่อเหลียนพูดกับพี่สาวสิ้นโหรว่าสมาชิกหกตระกูลเผ่าพันธุ์ดวงชะตาที่ฆ่าพ่อแม่ของนางกำลังอยู่ในอาณาเขตชั้นเซียนและคาดว่ามันจะตามล่าพวกนาง เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นหรือจะเป็นไปได้ว่ามันคือที่ถือครองดวงแก้วดวงชะตา ครั้นแล้วเฉินเซี่ยงก็กำหมัดแน่นเพราะมีความเป็นไปได้ว่าบุคคลที่ถือครองดวงแก้วเศษเสี้ยวจิตวิญญาณของท่านยายหลิงหลงจะเป็นคนที่ฆ่าท่านพ่อท่านแม่ของอวินสื่อเหลียนจริงๆอย่างไรก็ตามเฉินเซี่ยงไม่เข้าใจว่าเหตุใดศัตรูที่เคยฆ่าพ่อแม่ของอวินสื่อเหลียนถึงต้องการตามล่านางในปัจจุบัน ก่อนหน้านี้เขายังได้ยินอวินสื่อเหลียนพูดกับซินโรอีกว่าศัตรูของนางสามารถตรวจจับตำแหน่งของนางได้จากจิตวิญญาณ หากมันต้องการฆ่าพี่สาวสื่อเหลียนมันก็ไม่จำเป็นต้องรอจนถึงตอนนี้และสมควรลงมือไปตั้งนานแล้ว เฉินเซี่ยงขมวดคิ้วแน่น หลังจากนั้นเขาก็ได้พูดคุยกับท่านยายหลิงหลงถึงข้อสงสัยของเขา นายน้อยข้าคิดว่าพี่สาวสื่อเหลียนของเจ้าจะต้องมีบางอย่างที่สำคัญต่อศัตรูของนาง ท่านยายหลิงหลงกล่าวบางทีการที่มันฆ่าท่านพ่อท่านแม่ของนางอาจเป็นไปเพื่อเหตุผลบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับสิ่งสิ่งนั้น ท่านยายท่านคิดว่าความแข็งแกร่งของข้าในปัจจุบันเพียงพอจะจัดการชายคนนั้นได้หรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถามยามนี้พี่สาว พี่สาวสื่อเหลียนไม่ได้อยู่ที่นี่แต่หากว่านางกลับมา นางก็จะตกอยู่ในสถานการณ์อันตราย เฉินเซี่ยงค่อนข้างเป็นกังวลเพราะหากศัตรูที่ฆ่าพ่อแม่ของอวินสื่อเหลียนเป็นคนคนเดียวกับที่ถือครองดวงแก้วชะตาจริงมันก็ควรมีสถานะสูงมากในหกตระกูลเผ่าพันธุ์ดวงชะตาและต้องเป็นบุคคลที่ทรงพลังอย่างไม่ต้องสงสัย ด้วยเหตุนี้เฉินเซี่ยงจึงมีความคิดที่จะออกไปจัดการกับมันก่อนที่อวินสื่อเหลียนจะกลับมาที่นี่ ข้าไม่อาจชี้ชัดได้ แต่หากชายคนนั้นมาจากอาณาเขตชั้นเทพก็สมควรถูกจำกัดความแข็งแกร่งโดยอาณาเขตชั้นเซียนอย่างแน่นอน ท่านยายหลิงหลงกล่าวอาณาเขตชั้นเซียนจะต้องจำกัดความแข็งแกร่งของมันได้พอสมควร ฉะนั้นข้าคิดว่ามันไม่ได้แข็งแกร่งเกินกว่าจะต้านทานได้ เข้าใจแล้วถ้าเช่นนั้นข้าจะรอดูท่าทีของมันก่อน เฉินเซี่ยงกล่าวยามนี้เขาคิดว่าตนเองไม่ควรออกไปเผชิญหน้าอย่างสุ่มสี่สุ่มห้าเพราะมันอาจทำให้เขาเปิดเผยตัวตนซึ่งถือเป็นเรื่องที่ไม่คุ้มค่าอย่างยิ่ง หากศัตรูเป็นสมาชิกระดับทั่วไปของหกตระกูลเผ่าพันธุ์ดวงชะตาเขาจะไม่คิดมากเท่านี้เลยจริงๆตามข้อมูลของท่านยายหลิงหลงได้ระบุว่าดวงแก้วเศษส่วนจิตวิญญาณของนางมีทั้งหมดสิบสองดวงซึ่งถือเป็นสิ่งที่ล้ำค่าสำหรับหกตระกูลเผ่าพันธุ์ดวงชะตา ต้องทราบด้วยว่าแม้มหาวงชะตาแห่งวัฏจักรอื่นจะมีดวงแก้วดวงชะตาเช่นกัน แต่ส่วนมากมักเป็นดวงแก้วดวงชะตาขนาดเล็กซึ่งไม่ถือว่าทรงพลังอย่างไรนัก สำหรับดวงแก้วดวงชะตาของท่านยายหลิงนั้นมีขนาดใหญ่ที่สำคัญดวงแก้วจิตวิญญาณของนางยังมีความพิเศษมาก ดังนั้นมันจึงถูกแบ่งแยกเป็นสิบสองส่วนโดยให้สมาชิกระดับสูงของหกตระกูลเผ่าพันธุ์ดวงชะตาถือครอง นายน้อยหากเจ้าต้องการเล่นงานชายคนนั้นเจ้าจะต้องพุ่งเป้าไปที่จิตวิญญาณของมันเป็นสำคัญ ท่านยายหลิงหลงกล่าวตัวตนในระดับนี้จะต้องมีร่างแยกอย่างแน่นอน นั่นหมายความว่าหากมันเผชิญสถานการณ์ยากลำบากมันจะต้องถอดจิตวิญญาณหลบหนีซึ่งพวกเราต้องไม่ปล่อยให้จิตวิญญาณของมันหนีรอดไปได้เป็นอันขาด ทำไมหรือ เฉินเซี่ยงถาม เพราะมันสมควรรับรู้การมีอยู่ของข้า ชายคนนั้นถือครองดวงแก้วเศษส่วนจิตวิญญาณและสามารถปลดปล่อยพลังที่กล้า แกร่งขณะที่มีเพียงข้าเท่านั้นที่สามารถเชื่อมต่อกับดวงแก้วดวงชะตาเพราะฉะนั้นการเผชิญหน้ากับมันจะเป็นการเปิดเผยการมีอยู่ของตัวข้า ท่านยายหลิงหลงกล่าวหากการมีอยู่ของข้าถูกเปิดเผยย่อมต้องมีปัญหามากมายตามมา ท่านยายท่านกลัวที่จะเผชิญกับมันหรือไม่ เฉินเซี่ยงถาม แน่นอนว่าไม่พวกมันไม่สามารถใช้พลังของดวงแก้วดวงชะตาได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ คาดว่าปัจจุบันพวกมันใช้ได้เพียงหนึ่งในสิบเท่านั้น ท่านยายหลิงหลงกล่าวอย่างไรก็ตามหากพวกมันจับตัวข้าได้พวกมันจะสามารถใช้พลังดวงแก้วดวงชะตาได้ดีขึ้น อันที่จริงพวกมันพยายามค้นหาข้าแต่หลังจากผ่านไปหลายปีพวกมันก็ล้มเลิกความตั้งใจและคิดว่าข้าสาบสูญไปแล้ว ท่านยายหลิงหลงกล่าวเสริม ก่อนที่ข้าจะลงมือกับชายคนนั้นข้าจะต้องป้องกันไม่ให้มันส่งข่าวไปยังคนอื่นๆเฉินเซี่ยงกล่าวอืมมปัจจุบันเสี่ยวจิงเป็นดวงชะตาหกวิถี ฉะนั้นกระจกเทพหกวิถีก็สมควรจัดการได้ไม่ยาก ในยามนี้ท่านยายหลิงหลงค่อนข้างตื่นเต้นเนื่องจากมีดวงแก้วเศษส่วนจิตวิญญาณของนางปรากฏขึ้นในอาณาเขตชั้นเซียนจึงมีโอกาสที่เฉินเซี่ยงจะได้เก็บเกี่ยว หากเฉินเซี่ยงทำการรวบรวมดวงแก้วเศษส่วนจิตวิญญาณนางได้ครบทั้งสิบสองดวงก็มีโอกาสที่นางจะกลับมาเป็นมหาวงชะตาแห่งวัฏจักรอีกครั้ง ทางด้านเฉินเซี่ยงก็รู้สึกตื่นเต้นเช่นกันเนื่องจากการเก็บเกี่ยวดวงแก้วเศษส่วนจิตวิญญาณของท่านยายหลิงหลงจะทำให้เต่าเทพท้าพิภพมีความแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้น พี่สาวสิ้นโหรเมื่อไหร่ท่านจะกลับมาถึงแท่นบูชาบัวทิพย์ เฉินเซี่ยงกล่าวถามผ่านตราหยกสื่อสาร ข้ากับท่านพี่กำลังกลับไปที่นั่นอย่างไรก็ตามการเคลื่อนย้ายแท่นบูชาจันทราอัศนีทำให้การเดินทางมีความล่าช้า สิ้นโหรตอบกลับ พี่สาวสิ้นโหรพี่สาวซือเหลียนอยู่ข้างๆท่านหรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถามเขาคิดว่าจะต้องเตือนให้อวินซือเหลียนระวังตัวเอาไว้ เป็นเพราะล่าสุดท่านยายหลิงหลงตรวจจับได้ว่าผู้ถือครองดวงแก้วดวงชะตามีการหยุดเคลื่อนไหวและดูเหมือนมันจะรู้ว่าอวินซือเหลียนไม่ได้อยู่ที่แท่นบูชาบัวทิพย์ ท่านพี่อยู่ข้างๆข้าเจ้ามีเรื่องจะคุยกับนางอย่างนั้นหรือ สิ้นโหรกล่าวถามน้องชายเฉินอันที่จริงเจ้าควรมอบตราหยก สื่อสารให้กับนางจะได้ไม่ต้องลำบากติดต่อผ่านข้า เมื่อนางกลับมาข้าจะมอบให้นางทันที เฉินเซี่ยงกล่าวอย่างเคร่งขรึมพี่สาวสิ้นโหรฝากบอกกับพี่สาวซือเหลียนด้วยว่าข้าสัมผัสได้ว่ามีบุคคลที่ทรงพลังอยู่ไม่ไกลจากแท่นบูชาบัวทิพย์และมันสมควรเป็นสมาชิกหกตระกูลเผ่าพันธุ์ดวงชะตา ดังนั้นพวกท่านจะต้องระวังตัวให้มากที่สุด เฉินเซี่ยงทำไมเจ้าถึงมีสัมผัสเช่นนี้ อวินซือเหลียนที่ซึ่งอยู่ใกล้กับสิ้นโหรสามารถได้ยินคำพูดของเฉินเซี่ยงอย่างชัดเจน ดังนั้นนางจึงกล่าวถามขึ้นทันที ตระกูลของข้าให้การถ่ายทอดทักษะพิเศษทักษะนี้ใช้สำหรับตรวจจับการมีอยู่ของหกตระกูลเผ่าพันธุ์ดวงชะตาเพื่อที่ข้าจะได้ไหวตัวทัน เฉินเซี่ยงตอบกลับ สิ้นโรกับข้ากำลังกลับไปพวกเราจะระวังตัวให้มากที่สุด อวินซือเหลียนกล่าวจากนั้นนางก็หันไปกล่าวกับสิ้นโหรด้วยน้ำเสียงจริงจังว่าสิ้นโหรเกณฑ์ร่างกายอื่นที่มีศักยภาพในการต่อสู้ออกมารวมกลุ่มกับพวกเราส่วนร่างกายอื่นที่ไม่มีศักยภาพในการต่อสู้ให้ซ่อนตัวอยู่ในกระสวย ท่านพี่ท่านคิดว่ามันเป็นศัตรูของพวกเราอย่างนั้นหรือ สิ้นโหรกล่าวถาม มีความเป็นไปได้สูงมาก อวินซือเหลียนพยักหน้าปัจจุบันมันอยู่ในอาณาเขตชั้นเซียนต่อให้มันแข็งแกร่งมากเพียงใดแต่จะต้องได้รับผลกระทบจากกฎพลังข้อจำกัดแห่งอาณาเขตชั้นเซียน ด้วยการสนับสนุนของเจ้าข้าเชื่อว่าพวกเราสามารถรับมือพวกมันได้ อวินซือเหลียนกล่าวเสริม เข้าใจแล้วข้าจะเรียกระดมกำลังเดี๋ยวนี้ สิ้นโหรพยักหน้า เฉินเซี่ยงเจ้าซ่อนตัวอยู่ในแท่นบูชารอจนกว่าพวกข้าจะไปถึง อวินซือเหลียนกล่าว เข้าใจแล้ว เฉินเซี่ยงกล่าวรับแต่ทันใดนั้นแท่นบูชาบัวทิพย์ก็เกิดการสั่นสะเทือน เอาขึ้น แท่นบูชาเกิดการสั่นสะเทือนดูเหมือนจะถูกโจมตีจากภายนอก เฉินเซี่ยงตอบ เฉินเซี่ยงจำไว้ว่าอย่าเพิ่งออกมาจนกว่าพวกข้าจะกลับไปถึง อวินซือเหลียนกล่าวอย่างเป็นกังวล พี่สาวซือเหลียนไม่ต้องกังวลว่าข้าจะทำอะไรบ้าบิ่นเพราะข้าเองก็กลัวตายเหมือนกัน เฉินเซี่ยงกล่าวเมื่อเข้าใกล้แท่นบูชาบัวทิพย์พวกท่านจะต้องระวังตัวให้มากเพราะมีความเป็นไปได้ว่าชายคนนั้นไม่ได้มาเพียงลำพัง เข้าใจแล้ว อวินซือเหลียนกล่าว หลังจากนั้นเฉินเซี่ยงก็ได้สิ้นสุดการสนทนากับอวินซือเหลียนและซินโหรว เขาต้องการออกไปตรวจสอบสถานการณ์นอกแท่นบูชาแต่เขาไม่กล้าเสี่ยงออกไปสุ่มสี่สุ่มห้าเพราะฝ่ายตรงข้ามเป็นศัตรูที่ค่อนข้างทรงพลัง เฉินเซี่ยงคิดว่าหากมันเป็นสมาชิกระดับสูงของหกตระกูลเผ่าพันธุ์ดวงชะตาจริงมันก็อาจเป็นหนึ่งในคนที่ทำการผนึกประทับเขาเมื่อแสนปีก่อน ด้วยเหตุนี้จึงมีความเป็นไปได้ว่าชายคนนั้นอาจจะจดจำตัวตนเขาได้ แน่นอนว่าคนอย่างเฉินเซี่ยงไม่อาจนั่งนิ่งได้นานนัก ดังนั้นเขาจึงพยายามครุ่นคิดว่าจะตรวจสอบสถานการณ์ด้านนอกได้อย่างไร ครั้นแล้วเขาก็ฉุกคิดถึงวิญญาณเงาปีศาจขึ้นมาได้ ช่วงเวลาที่ผ่านมาวิญญาณเงาปีศาจมีการบ่มเพาะพลังในกระจกเทพหกวิถีเป็นระยะระยะส่งผลให้มันมีความแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้น ด้วยการที่เตาเทพท้าพิภพผสานหลอมรวมกับดวงชะตามารฝันและท่านยายหลิงหลงก็ทำให้เตาเทพท้าพิภพมีความสามารถในการบ่มเพาะพลังวิญญาณ ดังนั้นเฉินเซี่ยงจึงใช้เตาเทพท้าพิภพให้การบ่มเพาะแก่วิญญาณเงาปีศาจช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้แก่มัน วิญญาณเงาปีศาจข้าจะใช้สัมผัสศักดิ์สิทธิ์ผสานกับตัวเจ้าเพื่อทำการควบคุม เฉินเซี่ยงกล่าวพวกเราเคยหารือถึงวิธีการนี้มาก่อนและปัจจุบันเจ้าแข็งแกร่งมากขึ้นแล้วก็สมควรทำสำเร็จได้อย่างราบรื่น เข้าใจแล้วนายน้อยเฉิน วิญญาณเงาปีศาจกล่าวข้าจะผ่อนคลายจิตวิญญาณทันที กล่าวจบวิญญาณเงาปีศาจก็ผ่อนคลายจิตวิญญาณของมัน ทางด้านเฉินเซี่ยงก็ได้หลับตาเพ่งจิตควบคุมสัมผัสศักดิ์สิทธิ์เข้าผสานกับตัวตนของวิญญาณเงาปีศาจ ครั้นแล้วสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของเฉินเซี่ยงก็เข้าครอบงำตัวตนของวิญญาณเงาปีศาจอย่างสมบูรณ์ ภายใต้การควบคุมของเฉินเซี่ยงวิญญาณเงาปีศาจได้ออกบินอย่างรวดเร็วและยามนี้มันบินสูงขึ้นมาบนท้องฟ้าเหนือแท่นบูชาบัวทิพย์ ผ่านไปไม่นานเฉินเซี่ยงก็ค้นพบกลุ่มคนบนหลังม้าบินสีทอง พวกมันมีทั้งหมดหกคนยามนี้เฉินเซี่ยงได้ควบคุมวิญญาณเงาปีศาจเข้าไปใกล้พวกมันเพื่อทำการตรวจสอบ ยามนี้เฉินเซี่ยงรู้สึกประหลาดใจไม่น้อยเพราะผู้เชี่ยวชาญจากหกตระกูลเผ่าพันธุ์ดวงชะตาไม่ได้ค้นพบการมีอยู่ของวิญญาณเงาปีศาจทั้งที่เขาควบคุมเข้าไปใกล้กับมันมากแล้ว ม้าบินเหล่านี้มีเขาแหลมสีดำร่างกายมีเกล็ดปกคลุมทั่วตัวและมีปีกคล้ายกับปีกค้างคาว ผู้เชี่ยวชาญทั้งหกเป็นชายกลางคนและชายชราห้าในหกเป็นชายหัวล้านและหนึ่งในนั้นเป็นชายกลางคนผมยาวสลวยและดกดำเพียงมองเห็นชายหัวล้านเฉินเซี่ยงก็นึกถึงตระกูลกวนขึ้นมาเป็นลำดับแรก เขาสังเกตได้ว่าชายกลางคนผมยาวสลวยมีสถานะเป็นหัวหน้ากลุ่มคาดว่ามันสมควรเป็นเชื้อสายตระกูลกวนที่ได้รับเม็ดยาเกษาจากกวนหญิง ตระกูลกวนเป็นหนึ่งในหกตระกูลเผ่าพันธุ์ดวงชะตาดูเหมือนสมาชิกตระกูลกวนจะเป็นศัตรูที่ฆ่าพ่อแม่ของพี่สาวสื่อเหลียน เฉินเซี่ยงพึมพำในใจ ด้วยการที่เขาใช้สัมผัสศักดิ์สิทธิ์ควบคุมวิญญาณเงาปีศาจจึงทำให้เขาไม่สามารถตรวจสอบหลักฐานพลังหกวิธีของพวกมันได้ ผู้อาวุโสจากข้อมูลที่ได้รับระบุชัดเจนว่าแท่นบูชานี้เป็นของเด็กสาวในยามนั้น ชายชราหัวโล้นกล่าวไปยังชายกลางคนผมยาวอย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าปัจจุบันจะไม่มีใครอยู่ในนั้น ใช่ เมื่อครู่ค่าอุปกรณ์ตรวจจับแล้ว จึงสรุปได้ว่าไม่มีใครอยู่ในนั้นจริงๆชายชราหัวล้านอีกคนกล่าวขึ้น อันที่จริงเฉินเซี่ยงยังอยู่ด้านในแท่นบูชาบัวทิพย์แต่ด้วยการครอบครองดวงชะตาหกวิถีจึงทำให้เขามีพลังซ่อนเร้นในระดับสูงเป็นผลให้อุปกรณ์ตรวจจับของชายชราไม่สามารถค้นพบ ปัจจุบันเด็กนั่นโตเป็นสาวแล้วที่สำคัญยังเป็นถึงราชันมารฝันห้าห้ามันถึงเวลาเก็บเกี่ยวของข้าแล้ว ชายกลางคนผมยาวหัวเราะชั่วร้ายในอดีตข้าปล่อยนางเอาไว้พร้อมกับปลูกฝังความเกลียดชังและยิ่งนางมีความเกลียดชังข้ามากเท่าไหร่ข้าก็จะยิ่งสนุกไปกับการบ่มเพาะผสานห้าห้า ผู้อาวุโสท่านใช้คำสาปกับนางโดยที่นางไม่รู้ตัวเสียด้วยซ้ำชายชราหัวเราะผู้อาวุโสสายตาเฉียบคมยิ่งนักท่านมองการไกลได้อย่างชัดเจนเลื่อมใสเลื่อมใส การใช้คำสาปวิญญาณพยาบาทมีความสุ่มเสี่ยงต่อตัวข้าหากไม่คำนวณแผนการให้ดีข้าจะต้องเผชิญกับความทุกข์ตรมชายผมยาวกล่าวอย่างไรก็ตามการเลือกเหยื่อตั้งแต่วัยเยาว์ย่อมไม่มีทางเกิดความผิดพลาด เฉินเฉินเซี่ยงต้องตกใจกับสิ่งที่ได้ยินปรากฏว่าชายผมดำใช้คำสาปเล่นงานอวินซือเหลียนโดยที่นางไม่ได้รู้ตัว เมื่อได้รู้ดังนั้นเฉินเซี่ยงก็ได้ใช้ตระหยกติดต่อหากวนหญิงอย่างเร่งด่วน หญิงหญิงเจ้าเคยได้ยินเกี่ยวกับคำสาปวิญญาณพยาบาทหรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถามปัจจุบันเขายังไม่ได้บอกกับกวนหญิงว่าได้ยินเรื่องนี้มาจากไหนอย่าเพิ่งถามอะไรข้าช่วยตอบคำถามของข้าก่อน นายน้อยเฉินคำสาปวิญญาณพยาบาทเป็นหนึ่งในคำสาปต้องห้ามของตระกูลกวน กวนหญิงกล่าวก่อนจะปลดปล่อยคำสาปนี้กับใครผู้ใช้คำสาปจำเป็นต้องปลูกฝังเมล็ดพันธุ์แห่งความอาฆาตไว้ในจิตวิญญาณของเป้าหมาย โดยปกติแล้วการปลูกฝังเมล็ดพันธุ์แห่งความอาฆาตจะเป็นการทำสิ่งที่ร้ายแรงกับคนที่เป้าหมายรักต่อหน้าต่อหน้าเป้าหมาย ก่อนหน้านี้ซินโหรเคยบอกกับเขาว่าอวินซือเหลียนต้องทนเห็นพ่อแม่ของนางถูกทรมานก่อนจะถูกฆ่าตายไปต่อหน้าต่อตา เมื่อผู้ต้องสาปมีความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นเมล็ดพันธุ์แห่งความอาฆาตก็จะเติบโตอยู่ในจิตวิญญาณแต่หากผู้ใช้คำสาปวิญญาณพยาบาทล้มเหลวในการเก็บเกี่ยวเมล็ดพันธุ์แห่งความอาฆาตก็จะต้องพบเจอกับความทุกข์ตรม กวนหญิงกล่าว โดยทั่วไปการเก็บเกี่ยวนั้นเป็นอย่างไร เฉินเซี่ยงกล่าวถาม การเก็บเกี่ยวเป็นสิ่งที่ชั่วร้ายนั่นคือกะ การบ่มเพาะผสานหรือการมีเพศสัมพันธ์กับเป้าหมาย โดยจะต้องทำลายเป้าหมายหลังจากเสร็จสิ้นการบ่มเพาะผสาน กวนหญิงกล่าว หมายความว่าคำสาปนี้จำกัดเฉพาะผู้ใช้ที่เป็นชายและเหยื่อที่เป็นหญิงหรือไม่ก็เป็นผู้ใช้เป็นหญิงและเหยื่อเป็นชายใช่หรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าว คำสาปนี้ไม่จำกัด จากตำราที่ข้าศึกษามาจากตำราได้มีบันทึกไว้ว่าผู้ใช้คำสาปบางคนเลือกเป้าหมายที่เป็นผู้ชายด้วยกันกวนหญิงกล่าวคำสาปวิญญาณพยาบาทมีความชั่วร้ายมาก ดังนั้นมันจึงกลายเป็นคำสาปต้องห้าม นายน้อยเฉินท่านได้ยินเรื่องนี้มาจากไหน หรือจะเป็นไปได้ว่ามีสมาชิกตระกูลกวนปรากฏตัว กวนหญิงกล่าวถาม ยามนี้ข้ายังไม่สะดวกจะอธิบายให้เจ้าฟังเอาไว้ข้าจะอธิบายในภายหลังจริงสิการเก็บเกี่ยวเมล็ดพันธุ์แห่งความอาฆาตมีประโยชน์อย่างไร เฉินเซี่ยงกล่าว หากเก็บเกี่ยวเมล็ดพันธุ์แห่งความอาฆาตได้สำเร็จผู้ใช้คำสาปจะได้รับพลังทั้งหมดของเป้าหมาย กวนหญิงกล่าวอย่างไรก็ตามคำสาปนี้จำเป็นต้องให้เวลาเป้าหมายในการพัฒนาความแข็งแกร่งและในบางครั้งผู้ใช้คำสาปหมดสิ้นอายุขัยไปก่อนก็ยังมี แล้วความทุกข์ตรมที่จะเกิดกับผู้ใช้คำสาปเป็นอย่างไร เฉินเซี่ยงกล่าวถาม ความทุกข์ตรมนี้เป็นความเจ็บปวดย้อนกลับว่ากันว่ามันเป็นความทรมานทางจิตวิญญาณที่เลวร้ายกล่าวคือผู้ใช้คำสาปทำกับคนรักของเป้าหมายไว้เช่นไรก็จะต้องได้รับความเจ็บปวดเหล่านั้นกลับคืน กวนหญิงกล่าวแน่นอนว่ามันเป็นความทุกข์ตรมที่เลวร้ายเสียยิ่งกว่าความตาย ได้ยินเช่นนั้นเฉินเซี่ยงก็นึกยินดีอย่างลับๆเพราะหากชายผมดำพบเจอกับความทุกข์ตรมบาปกรรมที่มันก่อไว้กับพ่อแม่ของอวินซือเหลียนก็จะตามสนองมันอย่างสาสม หญิงหญิงหากว่าเมล็ดพันธุ์แห่งความอาฆาตไม่ถูกเก็บเกี่ยวแล้วจะมีผลกระทบต่อเป้าหมายอย่างไร เฉินเซี่ยงถามต่อ หากเมล็ดพันธุ์แห่งความอาฆาตไม่ถูกเก็บเก็บเกี่ยวเกี่ยวก็จะส่งผลให้จิตวิญญาณของเป้าหมายมีความแข็งแกร่งมากขึ้นและถ้าได้อยู่ใกล้กับผู้ใช้คำสาปก็จะสามารถได้รับความแข็งแกร่งของผู้ใช้คำสาป กวนหญิงกล่าว มีเรื่องแบบนี้ด้วยหรือนี่ เฉินเซี่ยงอุทานด้วยความตกใจ หากว่าอวินซือเหลียนได้รับความแข็งแกร่งของชายผมดำเฉินเซี่ยงก็ไม่รู้เลยว่าความแข็งแกร่งของนางจะอยู่ในระดับใด อย่างไรก็ตามข้อมูลที่กวนหญิงให้มาทำให้เฉินเซี่ยงตระหนักได้ว่าชายกลางคนผมดำจะไม่ยอมล้มเหลวในการเก็บเกี่ยวอย่างแน่นอน ดังนั้นมันจึงนำดวงแก้วดวงชะตาติดตัวมาด้วยเพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาด
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ